โรงเรียนวัดหนองชิ่มรัตนวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบหก หมู่ สอง ตำบลหนองชิ่ม อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต สอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย จำนวน ห้าสิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามสิบ คน รวมทั้งสิ้น จำนวน สองร้อยสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน ข้าราชการครู สิบสาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำตำแหน่งนักการภารโรง หนึ่ง คน และครูผู้สอนภาษาอังกฤษ หนึ่ง คน ซึ่งได้รับงบประมาณจากการจ้างครูต่างชาติ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต สอง ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลง ระหว่างโรงเรียนคุณภาพ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต สอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้ลงนามบันทึกข้อตกลง ระหว่างโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนเครือข่าย จำนวน สี่ โรงเรียน ประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนวัดเขาตาหน่วย สอง โรงเรียนบ้านเกาะเปิด สาม โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ และ สี่ โรงเรียนบ้านอีมุย เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหลักการและเหตุผล ดังนี้ เป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ทั่วถึง สร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพด้านการจัดการเรียนรู้ ซึ่งให้โรงเรียนคุณภาพแบ่งปันใช้ทรัพยากรร่วมกัน โรงเรียนวัดหนองชิ่ม มีการขับเคลื่อนการบริหารงานโรงเรียนคุณภาพ ตามจุดเน้นการดำเนินงาน แปด ข้อ ในรูปแบบหนองชิ่มโมเดล โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ บริหารจัดการตามจุดเน้นการดำเนินงาน แปด ข้อ ในรูปแบบหนองชิ่มโมเดล ดังนี้ N New Normal การเรียนรู้รูปแบบวิถีใหม่ จัดการเรียนการสอนที่เน้นความปลอดภัยของผู้เรียน แปด มิติ O Opportunity Learning สร้างโอกาสในการเรียนรู้ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ติดตามนักเรียนตกหล่น เด็กออกกลางคัน และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ N Network การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ประชุมวางแผน และขับเคลื่อนการดำเนินงานจุดเน้น แปด ข้อ G Good Knowledge การพัฒนาความรู้ที่ดี จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning บูรณาการใช้สื่อไอเดียคิด และพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนการสอน C Competency พัฒนาสมรรถนะด้านผู้เรียนและครู ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ พัฒนาครูด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ H Holistic Development การพัฒนาแบบองค์รวม มีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน ทั้งภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง วัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างหลากหลาย และเหมาะสมตามบริบทของผู้เรียนแต่ละบุคคล I Innovation พัฒนานวัตกรรมการศึกษา พัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถ ด้านการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมการศึกษา และวิจัยในชั้นเรียน M Morality การสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินการตามโครงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จิตอาสา และกิจกรรมห้องเรียนคุณธรรม การพัฒนาด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนวัดหนองชิ่ม ได้ดำเนินการพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัย และเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้
หนึ่ง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้งบก่อสร้างอาคารห้องสมุด จำนวนหนึ่งหลัง เป็นเงิน สามล้านหนึ่งพันสี่ร้อยบาท สอง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้งบก่อสร้างอาคารหอประชุม หนึ่งศูนย์ศูนย์ทับสองเจ็ด จำนวนหนึ่งหลัง เป็นเงิน แปดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท การพัฒนาด้านวิชาการ ดังนี้ หนึ่ง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้งบซื้อสื่อการเรียนการสอนไอเดียคิด เป็นเงิน สามแสนห้าหมื่น บาท สอง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้งบจ้างครูผู้สอนภาษาอังกฤษ เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จำนวน สี่ เดือน ยี่สิบ วัน เป็นเงิน หกหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท สี่สิบสอง สตางค์
การพัฒนาครูและบุคลากร ดังนี้ อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนเครือข่าย ด้านการจัดการเรียนการสอน และวัดและประเมินผลฐานสมรรถนะ พัฒนาครูจัดทำสื่อเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางการศึกษา อบรมนักเรียนโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนเครือข่าย เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ได้แก่ การใช้ชีวิตบนพื้นฐานความปลอดภัยจากอุบัติเหตุ การจราจร ภัยจากสิ่งเสพติด ภัยจากโลกไซเบอร์ ภัยสังคม ภัยจากโรคอุบัติใหม่ และโรคอุบัติซ้ำ การฝึกทักษะด้านอาชีพ ได้แก่ ตัดผม จับผ้า จัดดอกไม้ และการซ่อมคอมพิวเตอร์ขั้นพื้นฐาน เป็นต้น โรงเรียนวัดหนองชิ่ม รัตนวิทยาคาร มุ่งมั่นในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ